3 วิธีในการฝึกลูกดูดน้ำดูดนมจากแก้ว พร้อมกับวิธีการเลือกแก้วหัดดื่มให้กับลูกค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะสำหรับ ลูกน้อยของเรานะคะ เมื่อถึงช่วงวัย 6 เดือนไปแล้ว เราจำเป็นจะต้องฝึกให้ลูกน้อยดื่มน้ำดื่มนมจากแก้วค่ะ เพื่อเป็นการเตรียมการนะคะ ในการเลือกขวดนมค่ะ เมื่อลูกอายุ 1 ขวบหรือไม่เกิน 1 ขวบครึ่งค่ะ เพราะการดูดนมจากขวดหรือดื่มน้ำจากขวดค่ะหาก 1 ขวบครึ่งไปแล้วค่ะ อาจจะทำให้ลูกน้อยของเรามีปัญหาสุขภาพช่องปากนั่นเองค่ะ และอาจจะส่งผลให้ลูกน้อยกินนมมากเกินไป และไม่รับประทานอาหารอื่น วิธีการฝึกในการให้ลูกดื่มน้ำดื่มนมจากแก้วนี้ พี่กัลมีเทคนิคมาบอก 3 ข้อค่ะ ข้อแรกค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ เริ่มสร้างความคุ้นชินค่ะ ในการให้ลูกนะคะ ดื่มน้ำดื่มนมจากแก้วค่ะ โดยการทำให้ลูกเห็นเป็นตัวอย่างค่ะ แล้วก็วางไว้ค่ะ ให้ลูกคุ้นชินหยิบจิบบ้างนะคะ เป็นครั้งคราวค่ะ หรือว่าหลังรับประทานอาหารก็ได้ค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ เรานะคะก็จะต้อง ให้ลูกนะคะ ดูดน้ำจากแก้วเพียงอย่างเดียวค่ะ พี่กัลไม่แนะนำให้เอาน้ำเปล่าใส่ขวดให้ลูกดูดค่ะ ลูกจะได้เรียนรู้ว่าถ้ากินน้ำ เขาจะต้องดูดน้ำจากแก้วเท่านั้นค่ะ ข้อที่ 3 ค่ะ เราเริ่มสลับบางมื้อค่ะ เมื่อดูดน้ำดูดนมจากแก้วหัดดื่มได้ดีแล้วค่ะ เมื่อถึงวัยหนึ่งนะคะ ก็คือแนะนำว่า 1 ขวบค่ะ ก็ควรจะเปลี่ยนให้ลูกนะคะ เป็นการดูดนมจากแก้วหัดดื่มแทนการดูดจากขวดได้แล้วค่ะ หากยังไม่ได้ช่วงแรกค่ะ เราสามารถสลับบางมื้อค่ะ แต่หลังจาก 1 ขวบครึ่งก็แนะนำว่าลูกจะต้องดื่มนมจากแก้วหัดดื่ม หรือว่าจากหลอดเท่านั้นค่ะ ไม่แนะนำใส่ขวดค่ะ โดยวิธีการนะคะในการเลือกแก้วน้ำหัดดื่มสำหรับลูกน้อยค่ะ ในช่วงวัยที่ 5 เดือนกว่านะคะ หรือว่า 6 เดือนไปแล้วเนี่ยแนะนำใช้แบบนี้ก็จะทำให้ลูกยอมดูดได้ง่ายขึ้นค่ะ จะเป็นจุกคล้ายขวดนมค่ะ แล้วก็ลูกน้อยวัย 6 เดือนจะมีพัฒนาการการหยิบจับที่ดีค่ะ เขาสามารถจับแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำเข้าปากได้นะคะพอถึงวัย 8 เดือนค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นแก้วแบบนี้ค่ะ ที่มีหลอดนะคะ เพื่อให้เขาฝึกดูดได้ง่ายขึ้นค่ะ วันนี้ที่พี่กัลนำมานะคะเป็นแก้วของพีเจนนะคะ ซึ่งแนะนำว่าสามารถซื้อเป็นแบบเซตนี้เลยนะคะ คือจะมี 2 ตัวนี้ค่ะใน 1 กล่องค่ะ ซื้อทีเดียวนะคะ ก็ 2 ช่วงวัยกันได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ